ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุรถบรรทุก10ล้อซึ่งเป็นรถโม้ปูนทะเบียน 82-4144 สงขลาชนกับรถบรรทุกพ่วงทะเบียน 79-2949 กรุงเทพมหานครบริเวณจุดกลับรถถนนกาญจนวนิชสายหาดใหญ่สงขลาสายเก่าหมู่ 9 ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหน้าวัดโคกสูงเมื่อช่วง 10 โมงเช้าที่ผ่านมาครับงานนี้ช้างชนช้างเลยครับโดยรถโม้ปูน พุ่งชนเข้ากลางลำของรถพ่วงตรงข้อต่อส่วนพ่วงพอดีครับทำให้นายสมปองโคศลอายุ 50 ปีคนขับรถ10ล้อโม้ปูนถูกอัดติดอยู่ภายในรถตรงช่วงขาหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่กู้ชีพคีรีน้อยและกู้ชีพท่าข้ามต้องใช้เครื่องตัดถ่างงัดร่างออกมานะครับก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลศิครินทร์ในสภาพที่บาดเจ็บที่ขานะครับ จากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุรถบรรทุกพ่วงกำลังตีวงเลี้ยวกลางถนนตรงจุดกลับรถและรถ10ล้อโม้ปูนซึ่งวิ่งตามหลังมาเบรกไม่ทันพุ่งชนเข้ากลางลำพอดีแต่โชคดีที่เหตุการณ์นี้นะครับคนขับรถ10ล้อโม้ปูนแค่บาดเจ็บไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายไปมากกว่านี้หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.คอหงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุและสอบสวนคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอีกครั้งครับเพื่อดำเนินการทางคดีและค่าเสียหายกันต่อไปก็ว่ากันไปตามเหตุการณ์นะครับอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นวังกันมั่งครับพี่น้องเฮ้ยใช้รถใช้ถนนครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดครับไม่ว่าเขาว่าเราระวังกันหน่อยก็ดีครับ